ตามคำเรียกร้องของ FC ค่ะ ผัดเผ็ดกบ เมนูยอดนิยมของร้านอาหารป่า เผ็ดจัดจ้าน หอมเครื่องสมุนไพร หลายคนไม่ทานเพราะว่ามีกลิ่นคาว ลองทำวิธีนี้ดูค่ะ กลิ่นคาวไม่มีเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยค่ะ แม่บ้านซื้อกบที่ตลาด ก็ให้เขาลอกหนัง แล้วก็เอาเครื่องในออกให้หมดค่ะ ได้แบบนี้มาเลยค่ะ เราก็นำมาสับค่ะ สับทั้งตัวให้ละเอียด สับสลับกันทีละด้าน เนี่ยค่ะ จะได้ละเอียดทั่วถึง ใครไม่ทานกบต้องลองนะคะ ลองแล้วจะติดใจ แม่บ้านเข้าวงการแล้วออกไม่ได้เลยค่ะ อร่อยมากๆ พริกและกระเทียมตำพอหยาบๆค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อน เราก็นำกบลงรวนให้จนสุกค่ะ วิธีนี้จะทำให้กบของเราไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ต้องนำมารวนก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ รวนไปเรื่อยๆ จนเขาสุกดีค่ะ สุกดีแล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ เหลือน้ำมันติดกระทะไว้เล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วใส่พริกที่เราตำไว้ลงไป ผัดให้หอมดีค่ะ พอหอมดีแล้ว เราก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำนิดหน่อย เสร็จแล้วใส่กระชาย พริกไทยอ่อนลงผัด เนี่ยค่ะ ผัดให้เขาสุกก่อนจะได้ไม่เหม็นเขียวค่ะ พอสุกดีแล้ว เราก็ใส่กบที่เรารวนไว้ลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดกบให้เข้ากับพริกแกงดีค่ะ กบเนี่ยนะคะ เนื้อเขาอร่อยกว่าเนื้อหมูเนื้อไก่ซะอีก ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเราจะใส่สาดๆข้างๆกระทะค่ะ กลิ่นจะได้หอม นี่ค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา เพื่อให้รสกลมกล่อมนะคะ ใครจะใส่ผงนัว ผงปรุงรสได้เลยนะคะ ตามชอบ ใส่มะเขือเปราะ มะเขือพวงลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราต้องเร่งไฟให้แรงค่ะ เพื่อที่มะเขือของเราจะไม่ดำ เนี่ยค่ะ เร่งไฟแรงๆเลยนะคะ โกยกบขึ้นมากลบมะเขือไปมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใส่พริกแดงเขียวเหลือง ใบมะกรูดกระชายค่ะ ตามด้วยใบกะเพราค่ะ เนี่ยค่ะ ชอบมากชอบน้อย ใส่ได้เลยนะคะ ตามชอบเลย กลิ่นหอมมากๆ กลืนน้ำลายเลยนะคะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ ผัดให้เครื่องสมุนไพรเขาสุกดีสักหน่อยค่ะ จะได้ไม่เหม็นเขียว เนี่ยค่ะ ตักโชว์นะคะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆมารอกันเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ